Hello guys, my name is Junior. Today we're back at คุณยาย Camera Run. Today we're gonna cook.
ยายสิมาตำน้ำพริกจ้ามื้อนี้ เนี่ย ขั่วพริก กระเทียม หอมแดงจ้า แล้วก็เขือเทศ แล้วก็ข่าเนาะจ้ะเนาะ ข่ากับขั่วนำกัน ใส่ข่าลงไปนำจ้ะ เนี่ย สูตรของคุณยายเองจ้ะ คุณยายสิตำแล้วก็เอาไว้กินกับนึ่งปลาได้ แกงหน่อไม้ ปิ้งปลา <laughs> ได้ค่ะ เนี่ยปลาร้า คุณยายสิตำใส่ปลาร้าจ้ะ ปลาร้าตอนนี่ค่ะ ปลาร้าไอ้นี่เด้ ปลาน้อย บ่แม่นอัน เนี่ย เห็นบ่ นี่ปลากระป๋องบ้านเฮานี่ แซ่บเด้ค่ะ ตัวน้อยๆนี่ นี่ หอมๆ ปลาร้า นี่จ้ะ ปลาร้าบ่ต้องเอาตัวใหญ่ก็ได้ ตัวน้อยจั่งซี้แฮ่งแซ่บ ตัวใหญ่ก็มี แต่คุณยายบ่เอา ยายเอามักปลากระป๋อง ปลาขาวน้อย ปลาขาวนาตัวน้อยจ้ะ ตำพริก เทียม ขั่ว หัวข่าขั่ว พริกดิบขั่ว ทุกอย่างคือเฮาขั่วให้มันสุกก่อนเนาะจ้ะเนาะ สูตรคุณยายตำ นี่ละห่อไปกินนาสมัยแต่กี้ <laughs> ไปกินกับปิ้งปลา ปิ้งกบ ปิ้งเขียด พี่น้องเอ้ย คุณยายเฮ็ดแบบนี้แหละ มันก็สิหอม ห่อเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้ สมัยแต่กี้ ตำแจ่ว หาปูหาปลา พริกกระเทียมข่า มันก็หอมเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิตำเขือเทศใส่นำจ้ะ แจ่วมะเขือเทศเนาะ เขาเอิ้นเนาะ สูตรแจ่วมะเขือเทศคุณยายจ้ะ ตำให้มันแหลกๆก่อน กระเทียมหอมข่านี่ ตำให้มันแหลกๆจักหน่อยมันจั่งหอมดีค่ะ กินแล้วสิติดใจ คุณยายใส่ปลาร้าลงไปเนาะจ้ะเนาะ เติมปลาร้าเติมมะเขือเทศมะเขือเทศนี่ตำแป๊บเดียวก็แหลก ว่าเป็นหยัง ใส่ไปเลยจ้ะ
Another rolled ice cream that makes rolled ice cream.
ยายก็สิใส่ อัน ปลาร้าลงไป
Awful chopping technique.
ปลาร้าเราใส่หลายก็ได้เพราะว่าเราคั่วพริกหลายคั่วเครื่องหลายจ้ะ
Not impressed.
ก็สิบ่เค็มเพราะว่าเครื่องเรามันหลายแล้ว คุณยายสิตำเพื่อลูกเพื่อหลานห่อไปกินเนาะค่ะ มาร่วมกันวันอาทิตย์
I do a lot better.
ตำเพื่อลูกเพื่อหลานเหลือก็แบ่งกันไปกินห่อไปกิน ใส่ผงชูรสลงไปนำค่ะ ขาดบ่ได้คือผงชูรส ขาดแล้วก็บ่แซ่บ
Not as good as mine. We're not
ขาดผงชูรสไปนี่บ่แซ่บโลด
I don't like them.
นี่ค่ะ โอ้ยไงเลย
He's totally done. I won't be able to run it any longer.
บาด
Look how ugly they are.
จูเนียร์เอ้ย หอมไหมลูกหอมปลาร้าไหม <laughs> หอมปลาร้าไหมปลาร้าสดๆเนี่ย
ไม่ ไม่
ปลาร้าเก่าเฮาจ้ะหลายปีแล้วละคุณยายก็บ่กล้ากินดอก ที่คุณยายกล้ากินก็คือเฮาเก็บไว้ได้หลายปีแล้ว แซ่บคักจ้ะ
I just got the
แซ่บคักแซ่บแน่ ซิมเทื่อเดียวพอเลยค่ะ จำกับข้าวเหนียวห่อนๆนี่ค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บบ่ต้องปรุงอีกเลยเทื่อเดียวเลยค่ะ ใส่ตามสูตร เทื่อเดียวพอเลย หอม ถ้วยเข้ามาจ้า แซ่บคัก น้ำพริก มะเขือเทศปลาร้ายายไหม <laughs> เด้อจ้าเอาข้าวเหนียวห่อนๆมาจ้ำ กับหนึ่งปลาเผาปลาเนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้จ้ำ นี่ค่ะ แซ่บค่ะ
Oh,
แซ่บแซ่บค่ะข้าวเหนียวห่อนๆเนาะอ่อนๆมาจ้ำ
This dude headset saved his life.
เรียบร้อยค่ะ สูตรคุณยายเองจ้ะ ต้องห่วง ขัวพริกขัว กระเทียม
The bullet hit on his headset not
ค่ะ มะเขือเทศ
his head. Oh, that's actually so lucky.
จ้ะแซ่บๆจ้ะ
Yeah.
แจ่วกับบ่แล้วตำส้มตำคือเก่าเลยจ้ะจ้ะ อาชีพนี้เอาไว้สำนีก่อนเนาะจ้ะเนาะ ปลาร้าเฮาเสร็จเรียบร้อย แจ่วมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะ ของคุณยาย <laughs> สูตรคุณยายจ้ะ นี่แกงหน่อไม้เฮาก็กินกับได้นึ่งปลา ปิ้งปลาปลาย่างปลาเผาค่ะได้เบิดห่อไปหน้าก็ได้จ้ะ <laughs> บ่ตายค่ะถ้าได้น้ำพริกถ้วยใหญ่ๆแบบนี้บ่ตายค่ะมีปลาร้าพร้อม คลิปนี้กะ คุณยายก็ตำแจ่วแล้วเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อกดติดตามให้คุณยายแน่ ช่องคุณยายกับหลานๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีสบายดีจ้า